Random นะคะ เขาอยากกินคุณไหม อ่า โอเค เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เขาเป็นยังไง แล้วคุณเป็นยังไง ลักษณะความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคุณกับเขาอะเพิ่งเริ่มต้นในความสัมพันธ์กันอยู่นะ และเขาอะอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมา แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นกับคุณนั่นแหละนะ และทีนี้อะเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากมายนะ ไม่ค่อยชอบยึดติดอะไรกับใคร บางครั้งก็อารมณ์ติดๆ บางครั้งก็ คุณก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน เออ คุยๆกันอยู่นึกอยากจะหายก็หายไป แต่เขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบตำแหน่งการงาน ครูบาอาจารย์ ตำรวจทหาร อัยการ อะไรพวกนี้ได้นะ ไปตีความเอาเองนะคะ ทุกวันเนี่ยเขาจะมีความตั้งใจทำงานของเขามากๆ เขามีความขยันในการหาเงินเก็บเงินของเขานะ อ่ะ เข้า topic เลย เขาอยากกินคุณไหมอ่ะ อืม เท่าที่ดูนะ เขาเป็นคนที่ยังมีความหลอกหลอนในด้านความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเมื่อในอดีตมานะคะ เขากลัวการถูกทอดทิ้ง เขาพูดกับ <laughs> เขาคิดกับคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เขาก็อยากมีความมั่นคงกับคุณนะ จริงๆแล้วเขาอยากมีความมั่นคงกับคุณเยอะๆ เขาอยากมีความพร้อม เขาดูว่าคุณอ่ะมีความที่มีเสน่ห์แล้วก็มีจิตใจที่ดี เขาก็อยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่ว่าเริ่มคบเริ่มมีใจอะไรให้กันน่ะเป็นทีละขั้นตอนนะคะ เขามีความหึงหวงคุณด้วยนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะมีใจให้คุณมากๆ เขาหึงหวงคุณด้วย เขามีใจให้คุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะด้วย แต่เขาก็ไม่ได้ว่าคิดจะจริงจังอะไรกับใครมากมาย ก็คุยได้ คุยได้ไม่ว่าอะไร แต่สิ่งที่เขาคิดน่ะกับคุณน่ะ เขาคิดถึงในด้านการเป็นครอบครัว การที่จะได้อยู่กันไปนานๆ หรือได้แต่งงานด้วยก็ได้ นี่ก็คือในสโคปที่ว่าเป็นวงกว้าง แล้วส่วนลึกๆเขาล่ะ จริงๆ เท่าที่ดูนะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็คิดว่าคุณอ่ะมีจิตใจดี ถามว่าเขาเคยคิด อ่า อยากกินคุณบ้างไหม จริงๆอ่ะ เขาก็คิดอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณ แล้วคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ มันก็เลยในด้านความสัมพันธ์ในด้านนั้นน่ะ เขาก็เลยคิดว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะคะ ที่เขาจะทำอะไรอย่างนั้นน่ะ อ่า คิดนะคะ คิดมากด้วย ก็คือเขาก็คิดว่าตัวคุณน่ะ น่าจะมีความยังไงอ่ะ มีความเอาแต่ใจ เขาอยากที่จะจัดการเด็กดื้อคนเนี้ย ด้วยไม้ของเขาเท่าที่มีเนี่ย คุณดูสิ ยาวขนาดไหน คุณเตรียมตัวไว้ได้เลยนะ เท่ากับเขาอยากกินคุณนะคะ